สนับสนุนโดย ดิวเบอรี่คุกกี้ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าจุฬาเฮิร์บ แอร์แคเรียเอ็กซ์อินเวอร์เตอร์พลัส
นี่ดูเด็กคนนี้ ไปจับก้นเขาก็บอกเดี๋ยวกูยิง
สนจริง
ใช่ เขาบอกเดี๋ยวกูยิงเลย
ๆเลยครับ
ใช่
โอ้
เขาคงเห็นผู้ใหญ่พูดไง
อืม โหดมากเลย
ใช่
เขาเรียกอะไรนะแก่แดด
ใช่
<laughs> อยู่ก็ยิงเลย
ใช่เดี๋ยวกูยิงเลยเขาบอกพี่
เออ
เดี๋ยวจะท้าแบบไปเอาปืนมันจะเอามาจริงไอ้ยุ่งเลยเนาะ
ยุ่งเลยนะ
ใช่เด็กเขาก็ไม่รู้ว่า
เอาหนังสติ๊กมายิงเลย ทำอะไรเขาก็ไม่ได้ด้วย
อันนี้นะน้องเจ็บแค่ตรงนี้แต่ไม่ถึงตรงนี้
ใช่ใช่ ตรงนี้อะครับมันเหลือง แขนนี่โอ้โหแบบไฟช็อต
ทีนี้ ตรงเหลืองเนี้ยค่ะเดี๋ยวพี่อ้อมขอเอง
อืม อืม หนองน้ำแข็งนะครับพี่ หนอง ปวดมากเลย
ดูไม่ต้องเกร็ง อืมนั่น
ใช่ครับหนอง ปวดมากเลย
เดี๋ยวพอหนองบนเลือดออกมันก็โล่งแล้ว
อืม นี่มันเป็นสีเหมือนเลือดนะพี่ เหมือนเลือดนะ
มันก็คือหนองแต่ที่ดำนั้นคือเลือด
อืม
มันจะกลายเป็นเลือดปนหนองที่จะต้องเอาออก
อืม
ถ้าไม่เอาออกหนองปนเลือดมันก็จะกลายทีหลังมันจะกลายเป็นโพรง มันก็จะกลายเป็นผิวหนังตรงนี้ มันก็จะเป็นเยอะ หนองแบบนี้มันจะไม่พุ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นหนองที่ฉ่ำๆมันจะพุ่ง ทีนี้ก็จะเป็นหนองบนเลือด
อื
นะคะ
มครับผม
พอหนองบนเลือดพอพี่เอื้อมโยกออกนิดนึงทีนี้ก็หายเลย
อืมเนี่ยผมเริ่มโล่งแล้ว
แล้วเฮียกับเพื่อนๆจะไม่เป็นอันตรายเหรอ ฉันกลัวว่าเสี่ยเล้งจะทำอะไรเฮีย
ที่ทุกคนจะมารวมตัวกันแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ปล่อยให้หลุดมือหรอก
ฉันเป็นห่วงเฮียอาเฉียง
คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกโบตัน ผมอยู่กับเฮียมาหลายปี ผมรู้ว่าเฮียคิดอะไร เฮียฉลาดกว่าที่คุณคิดเยอะ
ไหวไหม
อืม
บางทีเรื่องที่คุณได้ยินมา อาจจะเป็นเรื่องที่เฮียจงใจจะบอกพวกเราก็ได้
นายพูดเหมือนกับว่าเฮียอยากจะให้เสียเล้งมันไปอย่างนั้นนะ
จบ อ่ะกดอย่างนี้แล้วโล่งไหม
ครับผมโล่งละโล่ง
เนี่ย
ถ้าผมเดา
ละ
เนี่ย
ใจเฮีย
อืมเจ็บก็ไม่ได้เจ็บแบบหนักละทีเนี้ยมัน
ทีนี้ก็เดี๋ยวเราไป ใช่ทีนี้เราก็ไปทำแผลเอา
เบาละทีนี้
แสดงว่าเฮียเตรียมตั้งรับเอาไว้แล้ว
อืม
กดอย่างนี้โล่งไหม
โล่งครับทีเนี้ย
แล้วเดี๋ยวเนื้อตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะสมานมันก็จะชิด
อ๋อเดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่มันก็จะกลายเป็นเนื้อที่ปกติอ่ะปิดให้พี่หน่อย
อื ม
คุณพักผ่อนเถอะนะครับ